เอาล่ะผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ใน map Forsaken ดา ซึ่งก็ใช่แล้วทุกคน map นี้มันอัปเดตแล้ว ได้ทำการอัปเดตฆาตกรตัวใหม่เข้ามา ที่ชื่อว่า Noli ชื่อโคตรเฟี้ยวเลย
สวัสดีครับ
เฮ้ย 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 Noli เฮ้ย มันมาแล้วทุกคนอย่างนี้ต้องเอาชีวิตรอด เฮ้ย นั่นไง Noli ร่างขาว อุ้ย skin เหรอเนี่ย โคตรเฟี้ยวเลย Noli ผมยืนมองไกลๆนะ <laughs> ปั่นไฟเลย โอ้เพลง ปั่นไฟต่อ เฮ้ย ผมกลัวอยู่นะ เฮ้ย ว้ายเฮ้ยทุกคนมันไล่เพื่อนอยู่ ผมต้องไปปกป้องเพื่อน ผมเป็นทหาร ผมต้องปกป้องเพื่อน เฮ้ยกลับมานี่ นี่ไงเรียบร้อยแตก นี่ไง โอ้ no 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 มันวิ่งไล่มาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย มันวิ่งมาแล้วทุกคนวิ่งมาแล้ว Noli ร่างขาว โอ้ย มันวิ่งมาแล้วโอ้ย โอ้ย โอ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย ผมตายแน่ ผมตายแน่ ทุกคน ผมตายแน่ โอ้ my god โอ้ my god โอ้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 ตาย โอ้ ตาย ยังจุก โอ้ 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 กูแตก
คุย
ฆาตกรวิ่งไล่บินมาอุ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ต่อยเลย อุ้ย นี่ไง Noli ของจริง สุดโหด ส่วนผมมันจน มาสุ่มก่อนเลย สุ่มดวงซวย อุ้ย ได้ปืนแล้ว
คิดว่ามึงเฟี้ยวมากเหรอ
โอ้ยเอ้ยเอ้ย อะไรวะนั่น
It was at this moment that he knew. He fucked up.
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ no ผมโดนล็อกแล้ว โดนล็อกเป้าแล้ว หืม ฮะ ตายอีกแล้ว เวลาหมดแล้ว อุ้ย อุ้ย เฮ้ย จอห์นโด ว้าว อย่างนี้ก็วิ่งสิครับ รออะไร โอ้ย เตือนติด สุ่มเลือด โอ้ ดวงโคตรกาก โอเค ได้ปืนแล้ว อุ้ยหนามจอห์นโดม หนาม ผมต้องไปปั่นไฟแล้ว เพื่อนวิ่งหนีจอห์นโด เดี๋ยวผมช่วยเพื่อน ยิงปืน โอ้ย ปืนไม่ออก <laughs> ปืนไม่ออก ผมอุตส่าห์กลับมาเล่น มันทำกับผมอย่างนี้ได้ไง EP ที่แล้วมันก็ยิงไม่ออกสักนัด EP นี้มันก็จะเอาด้วยเหรอเนี่ย ปืนผมจะ cooldown เสร็จแล้ว โอเค มันอยู่ไหนวะ โอ้อยู่นั่น อย่างนี้ต้องยิง โอ้ my god ปืนไม่ออกแล้ว วู้มันมาแล้วน้ำโอ้ยโอเคได้ปืนได้ปืนรอปืน cooldown กันอุ้ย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 ยังไงจอห์นโด oh my god จอห์นโดว้าว เกือบเกือบ โอเคผมโดนแล้วล่ะ <laughs> ผมโดนแล้วผมโดนแล้วโอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้โอ้ปืนแตกใส่หน้า oh my god โอ้โอ้โอ้ยผมจะตายโอ้โอ้หลบนี้เลยเลือดเหลือหนึ่ง โอเค หน้าผมเป็นแบบไอ้นี่แล้วอะทุกคนดูทุกคนผมเล็งไปตั้งหลายนัด มันไม่ออก2นัดแถมแตกใส่หน้าด้วยนัดหนึ่งแมปโคตรกาก ผมจะเล่นโอ้โหย Noli มาอีกแล้ว โอเคสุ่มเลือด อุ้ยเท่านี้ก็พอเดี๋ยวผมเฝ้าไว้โอ้โหมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วอุ้ยมันวิ่งมาแล้วไม่อยู่แล้วครับผมตรงนี้มีเครื่องปั่นไฟปั่นไฟชิวๆตรงนี้แหละโอเค ง่าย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 มากง่ายมาก easy bro easy bro อะไรเพื่อนมีอะไรมองหน้าเราทำไมเนาะแกคือใคร แกไม่ใช่เพื่อนฉัน ออกไป มันอยู่นั่นมันอยู่นั่นเรื่องแสงอยู่ไกลๆผมต้อง sniper แล้วล่ะ โอ้ โอ้ แตกใส่หน้าอีกแล้ว โอ้ย โอ้ยไปดีกว่า เอ้า เอ้า เฮ้ย เจสันเฮ้ยเจสันหน้ายิ้มอุ้ยวิด่านเลยเนี่ยอุ้ยด่านใหม่ งงเลยทีนี้ อุ้ยด่านดูโล่งๆนะ สุ่มเลือดโอเค เยอะอยู่เยอะอยู่ เฮ้ย เฮ้ย เจสันเจสันสุดโหดวิ่งไล่พี่พิซซ่าอยู่แล้วจะวิ่งมาทางนี้ทำไมวะเดี๋ยวเจสันเขาเจอผมเขาให้ เฮ้ยพี่พิซซ่าอย่าวิ่งมาทางนี้ เจสันเจสันขาว ตาย ผมยังมีความหวังกับปืนผมอยู่ผมจะช่วยพี่คนนี้ให้ได้ โอ้โห ออกแล้วแต่ว่าว เฮ้ยยา เก็บยามาก่อนเผื่อเจ็บเจ็บเพราะปืนตัวเองนี่แหละ ผมคือเทพเจ้าแห่งการปั่นไฟเฮ้ย เฮ้ยเพื่อนอย่าวิ่งมาทางนี้โอ้ โอ้ได้ปืนแล้วเฮ้ยแต่ด่านนี้ที่จุกเยอะมากเลย ด่านนี้ที่จุกมากเลยเหมาะกับผมมากผมคือเทพเจ้าแห่งการจุก เฮ้ยอะไรอะเฮ้ยเฮ้ย What the fuck ตัวอะไรเมื่อกี้นี้เดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อนแต่ผมไม่ช่วย <laughs> ผมไม่อยากช่วยเฮ้ย เฮ้ย ต่อยฆาตกรแต่ต่อยไม่โดนสุดโหดเฮ้ยสุดโหดอย่าวิ่งมาทางนี้ โดยการยิงฆาตกร ทำไมมันวิ่งทับฟลอเรนติโน่วะนั่น เฮ้ยเฮ้ยแบล็กเฟิร์ดเฮ้ยโคตรโหดเดี๋ยวผมจะปกป้องพี่เองเออ
このジョルノ・ジョバーナには夢がある。
โดน โดน โดนรอบ 10 ปี ผมภูมิใจแล้ว ผมภูมิใจแล้วทุกคน โดนนัดหนึ่งก็ดี เฮ้ย พี่แบล็กเฟดผมจะตาย เฮ้ย ผมต้องไปช่วยพี่แบล็กเฟด แบล็กเฟดเดี๋ยวผมซุ่ม โอเค พี่แบล็กเฟดผมตุย โอเค วิ่ง เฮ้ย เฮ้ย มันวิ่งมาแล้วเฮ้ย จุกครับผม จุก โอ้โห มันยิงอะไรของพวกนั้นเนี่ย หืมโดน โดน โดนครับผม วิ่งไปแล้วจ้า มาอยู่แล้วเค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 
กูแค้น
เคเคเคโอ้โอ้ติด โอ้ใส่จุกไม่ชอบ ใส่จุกไม่ชอบ มันติด โอ้ใส่จุกไม่ชอบ โดนลูปไปซะ โอ้ยโดน โดน ผมโดนแล้ว ผมโดนแล้ว โอ้จะตาย โอ้ my god ฮ่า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 ฉันชนะแล้วพันยาเลย ผมชนะแล้ว ชนะด้วยความภาคภูมิใจ ยิงโดนทั้งสองดอกเนี่ยเมื่อกี้นี้เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับคนดู คลิปนี้ก็ได้วิ่งหนี Noli สนุกมากเลยล่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคน บ๊ายบายฮู้บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย ใครไม่กดไลค์ขอให้ Noli เข้าฝัน ออกเกม